พี่เอกนับห้าสามร้อยนับห้าได้เลยค่ะพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห โอ้โหใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ อือหือ ตึมตำตึมตำ อุ๊ย อุ๊ยโอ้โห ใส่มาได้เลยค่ะพี่เหรียญหล่อพรมเนื้อนวะ พลายงอค่ะพี่ โอ้โหใส่มาได้เลยค่ะพี่ บอกแล้วไงว่ารอกอหลักๆยังไม่ออกนะคะพี่ขา ตอนนี้นำที่พี่ไดโนนะพี่ที่หกร้อยค่ะพี่โอ้โห code number ใช่ใช่ปะเนี่ย โอ้โห หกหนึ่งเก้าค่ะพี่ code number หกหนึ่งเก้าค่ะพี่ขา สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่นำที่พี่
ไดโนพี่ตุ้ม
พี่ตุ้ยเอยพี่ตุ้ม นำที่พี่ตุ้มค่ะหกร้อยห้าสิบค่ะพี่โอ้โหอันนี้น้องขอเคาะขอเคาะห้าสิบละกันนะคะพี่ โอ้โหดูเสียงตัวเองแล้วเสียงตลกจัง เสียงตัวเอง พันมาค่ะพี่เดี๋ยวน้องนับให้เลยนะพันสองพันมาได้เลยเดี๋ยวน้องนับให้เลยนะคะพี่โอ้โหรอกอสิบนะเหรียญหล่อ พรมนะคะพี่พับพรมนะพี่ใช่ไหม
อืม
พรมใช่ไหม
อืม หล่อพรหม
หล่อพรมเนื้อนวะโหศักดิ์ศรีเนื้อนวะแล้วก็พาย
พี่ดูพายงอดิเออ
พายงอพี่เห็นไหมเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นำที่พี่ตุ้มนะคะ นำที่พี่ตุ้มนะคะน้องขออนุญาตไม่แพะซีนให้นะคะพี่ โอ้โหแบบนี้ เลยค่ะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา โอ้โหดูงอเขานะคะพี่ ดูงอเขานะคะพี่ขา โอ้โห นับห้าค่ะพี่ นับใส่พันมาให้น้องได้เลยนะเดี๋ยวน้องจะนับจบให้เลยค่ะน้องจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะพี่ขา โอ้โหรอกอนี้นะ รอกอนี้นะ จบพารานี้จริงหรือ จบพารานี้จริงหรือเขาประมเออเขาบ้านฟ้านี่คือขอบคุณพี่รัฐค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหพี่รัฐมาค่ะพี่รอกอนี้พี่รัฐบอกว่ายังยัง ยัง โอ้โหไอ้นำที่พี่ตุ้มนะคะใช่พี่ตุ้มไหม
อืมใช่
อืม นำเท่าสามอ่านำที่หกร้อยห้าสิบค่ะพี่นำที่หกร้อยห้าสิบที่พี่ตุ้มค่ะเดี๋ยวน้องปักให้นะคะพี่ อือหือ โอ้โหใส่มาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะรอกอนี่นะน้องบอกแล้วนะว่ารอกอหลักๆยังไม่ออกนะคะพี่เพิ่งจะมาออกนะคะพี่เพิ่งจะมาออกนะคะพี่ๆค่ะพี่หนึ่งเจ็ดร้อยค่ะ หนึ่งพันพันสองมาได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวน้องนับให้ค่ะพี่ค่ะ พันหนึ่งพันสองมาได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวน้องนับให้เลยค่ะพี่ตอนนี้น้องนับไปแล้วนะ นับห้าค่ะพี่เก้าร้อยที่พี่ไดโนค่ะ เก้าร้อยที่พี่ไดโนค่ะ โอ้โหพารานี้นะ พารานี้นะคะพี่ใครได้ไปน้องยินดีด้วยนะคะพี่พี่ขางั้นน้องขออนุญาต น้องขออนุญาตนับสี่นับสามนับสองนับหนึ่งนับศูนย์เลยค่ะพี่ โอ้โหตอนนี้นำที่พี่ไดโนนะ อือหือ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่พี่รักเก้าร้อยห้าสิบค่ะ นำที่พี่รักเก้าร้อยห้าสิบค่ะพี่โอ้โห รอกอสิบนะคะพี่รอกอสิบนะเนื้อหล่อพรมนะคะพี่เนื้อนวะนะคะแล้วเป็นทรายเงินค่ะพี่โอ้โหนำที่พี่หนึ่งค่ะที่หนึ่งพันค่ะต่อไปน้องจะส่งสัญญาณโค้งสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องจะส่งสัญญาณโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะพี่ขา โอ้โห ใส่มาได้เลยนะใครรู้พาราใส่มาได้เลยนะคะว่าเขาเล่นกันที่เท่าไหร่นะคะพี่เลขหกหนึ่งเก้าค่ะพี่ เลขหกหนึ่งเก้าค่ะพี่เดี๋ยวน้องให้ดูนะคะพี่ค่ะ หกหนึ่งเก้าค่ะพี่ code number หกหนึ่งเก้าค่ะพี่โอ้โหน้องก็อาจจะแบบมันอยู่ในซีนนะคะพี่มันอาจจะมัวมัวนะคะพี่หกหนึ่งเก้าค่ะพี่ โอ้โห พารานี้นะส่งสัญญาณโค้งไปหรือยัง เอาแล้วค่ะพี่ส่งสัญญาณตอนนี้นำที่พี่อะไรเอ่ยอา
พี่ พี่ริว
พี่ริวที่พันห้าห้าสิบค่ะ ส่งสัญญาณโค้งไปหรือยังนะ
ส่งไปแล้ว
ส่งไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้นำที่พี่ตุ้มหนึ่งพันหนึ่งค่ะพี่นำที่พี่ตุ้มหนึ่งพันหนึ่งร้อยบอค่ะพี่ค่ะโอ้โหใส่มาได้เลยนะพี่ต่อไปจะเป็นสัญญาณการจิตประมงแล้วนะคะพี่สัญญาณรับขึ้นที่ใครคนนั้นรับรอกอสิบไปได้เลยนะพี่ตอนนี้นำที่พันสองที่พี่หนึ่งค่ะ พันสองที่พี่หนึ่งค่ะโอ้โห สยองขวัญที่พี่พันสองที่พี่อะไรอ่ะ
พันสองพี่ คำสัน
พี่คำสันไม่ทันนะโอ้โหน้องอาจจะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะพี่
พี่คมสันเลยพี่คมสัน
พี่นี่คมสันไม่ทันนะคะพี่ตอนนี้นำที่พี่หนึ่งนะคะ ไปค่ะพี่สัญญารับขึ้นที่ใครคนนั้นรับไปได้เลยนะโดดให้ขาดปาดให้แม่นนะคะพี่ตอนนี้นำที่พันสองที่พี่หนึ่งค่ะ โอ้โหรอกอนี้นะพารานี้นะยังเบาอยู่นะคะพี่ ไม่ข้ามหลักสามหลักสี่ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะพี่ โอ้โห พันสามที่พี่มิกเหรอ
พี่ใหม่
พี่ใหม่โอ้ยอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะคะพี่นำที่พันสามที่พี่ใหม่ค่ะ โอ้โหพันสาม ไปหรือยังสัญญาณ โอ้โห พารานี้นะคะพี่ พารานี้ที่พี่ริวอ่ะ
อืม
พี่ริวใช่ไหม
พี่ริว
พี่ริวพันสามห้าสิบบอกแล้วนะ โดนให้ขาดปาดให้แม่นนะคะพี่พี่จบพารานี้น้องยินดีด้วยเพจอื่นสองสามพันบอน้องไม่รู้แต่พารานี้จบหวานเจี๊ยบค่ะ ไปหรือยังแอดมิน
ส่งไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่โอ้โหเรียบร้อยค่ะพี่ สัญญาณขึ้นเรียบร้อยแล้วนะที่พี่ริวเหรอ
อืม
พันสี่ห้าสิบค่ะพี่โอ้โห โหพี่หนึ่งไม่ทันนะคะพี่พันห้าพี่หนึ่งไม่ทันนะ พันห้าที่พี่หนึ่งไม่ทันนะคะพี่โอ้ย พี่ริวพี่ริว พี่ริว พี่ริวแคปอย่างพันสี่ห้าสิบพี่ริวแก๊บแก๊บแล้วดันเก้าให้น้องหน่อยค่ะพี่ แก๊บแก๊บแล้วดันเก้าให้น้องค่ะพี่ริว ขอบพระคุณค่ะ แอดบ้านเขียวได้เลยนะคะพี่อยู่